ฤดูกาลที่แล้วครับต้องบอกว่าเป็นบอลบ้านใครบ้านมันจริงๆครับสำหรับทางด้านของเซลตาบิโก้กับบีริวครับค่ำคืนนี้ครับเป็นทางด้านเซลตาบิโก้ที่จะเป็นฝ่ายออกมาเยือนบีริวในเกมนัดแรกของฤดูกาลนี้ที่ได้เจอกันครับผลงานของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านอย่างบีริวเองนะครับก็เก็บมาได้สี่แต้มโดยเกมนัดแรกเสมอกับแอตเลติโกมาดริดมาเกมล่าสุดเพิ่งบุกไปชนะเซบีย่าครับความพร้อมวันนี้ในเรื่องตัวผู้เล่นครับไม่มีปัญหาครับตัวหลักไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเจอราร์ดโมเรโนนะครับทางด้านของเปเรสและดานิเอลปาเลโควันนี้พร้อมครับส่วนทีมผู้ไปเยือนครับทางด้านของเซลตาบิโก้นะครับถือว่าเป็นทีมที่ได้เปรียบมากๆในฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทสองเกมในบ้านเก็บมาได้หกแต้มแบบเต็มๆเลยนะครับไม่มีข้อผิดพลาดประการใดครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ในเรื่องขุมกำลังครับวันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอัสปาร์ตนะครับทางด้านของเวเลียสเวนเบิร์กนะครับคนที่ทำประตูในเกมนัดที่แล้วแล้วก็มีทางด้านของฟาเบลทานนะครับเกมที่แล้วก็ทำประตูได้เช่นเดียวกันวันนี้หน้าเป้าก็ยังคงเป็นทางด้านของดูวิคัสนะครับวันนี้ขุมกำลังเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีใครยอมใครจริงๆครับและที่สำคัญเลยเนี่ยเกมที่แล้วผมได้ดูลูกเกมของทั้งบีริวแล้วก็เซลตาบิโก้มาเนี่ยต้องบอกว่าจุดอ่อนเนี่ยนะครับทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างบีริวยังมีให้เห็นบ่อยๆครั้งในเรื่องเกมรับครับโดยเฉพาะนะครับเซนเตอร์หลักนะครับอย่างเอริกไบยี่นะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าเสียวทุกครั้งแน่นอนนะครับวันนี้ต้องมาวัดกันหน่อยแล้วกันนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับตามสื่อแล้วเขายกให้ทีมเจ้าบ้านอย่างบีริวนะครับบังคับจะต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นเสมอไม่ได้ครับวันนี้ผมดูจากเงื่อนไขเนี่ยผมมองว่ามาเปิดมาเป็นบอลสามหน้าจริงๆครับแต่ผมบอกเลยฤดูกาลที่แล้วบ้านใครบ้านมันก็จริงแต่ฤดูกาลนี้ผมคิดว่าจะไม่เหมือนฤดูกาลที่แล้วครับวันนี้นะครับผมมองว่าเซลตาบิโก้พวกเขานะครับในเรื่องเกมรุกเนี่ยพวกเขาก็ไม่แพ้บีริวในเรื่องเกมรับเขาก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเลยนะครับเกมนี้ผมมองว่ามีโอกาสที่เซลตาบิโก้บุกมาจะมีแต้มอย่างน้อยหนึ่งแต้มกลับออกไปผมมองว่าวันนี้เซลตาบิโก้สู้ได้ไม่แพ้อย่างแน่นอนครับโชคดีทุกคนครับ